ช่วง Work at Home แบบนี้นะคะ Acer เขาใจป้ำมาก ๆ เลยค่ะ ให้ cashback คืน หนึ่งพัน บาท ทำยังไงมาดูกันคลิปนี้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ที่อยู่ในมือของฝ้ายนะคะ ก็เป็น Acer Aspire สาม นะคะเขา Acer เขาก็ส่งมาให้เรารีวิว และมันก็อยู่ในโปรโมชั่นที่มี cashback ด้วย ก่อนที่เราจะไปดูโปรโมชั่นเขาทำยังไงถึงจะได้ cashback คือเรามาดูดีไซน์ของตัวเครื่องนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ มาด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของฝ้ายนะคะ ก็เป็นช่องสำหรับเสียบตัว power นะคะ ช่องเสียบสายแลนนะ ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นขนาดปกตินะคะ โดยปกติถ้าเป็นไซส์เล็กๆ แบบเนี้ยเขาจะเป็นช่องที่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นแบบตัวเล็กๆ นะ แล้วก็นี่ก็เป็นช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ยู เอส บี Super Speed แล้วก็ช่องหูฟัง combo ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านขวามือฝ้ายนะ ก็เป็นช่อง Kensington Lock นะคะ แล้วก็เป็นช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ค่ะ มาดูด้านล่างกันนะคะ ตรงนี้นะก็จะมีที่รองวาง สาม จุดนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็พื้นผิวด้านหลังเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่เรียบเนาะ แล้วก็มี label ที่ของ Acer ตรงนี้นะคะ แล้วว่าที่สำคัญมันสามารถแกะแล้วก็เพิ่มตัวที่เป็น Hard Disk หรือว่า เอส เอส ดี SATA สองจุดห้า ได้ หนึ่ง ลูกค่ะ มาดูด้านในกันนะคะนี่เลย ปึ้งเปิดมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้นะคะ จอก็เป็นจอแบบขอบบางนะคะ แล้ว panel ก็เป็น ที เอ็น Full เอช ดี นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นคาเมราที่เป็น เอช ดี เนาะ ส่วนตัวหน้าจอลืมบอกไปว่ามันสามารถช่วยลดแสงสีฟ้าได้ด้วยค่ะ สำหรับตัวคีย์บอร์ดนะคะ นี่ก็ให้มาครบๆเลยนะ มี numpad มาให้ด้วยนะคะ คีย์บอร์ดก็เป็นแบบ chiclet แบบนี้นะคะสำหรับการวางแป้นคีย์บอร์ดเนี่ย ถ้ามองตรงๆแล้วตัดตรง numpad ออกไปเนี่ย ก็จะวางได้สมมาตรดีนะคะ แต่ว่าส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยฝ้ายตินิดนึงได้ไหมว่า Num Lock มันสลับที่กันกับตัวที่เป็นแป้นคีย์บอร์ดจริงๆ เวลาใช้เนี่ยก็อาจจะงงๆนิดนึง แล้วก็มันจะอยู่ใกล้กับตัวเปิดปิดเครื่อง เพราะฉะนั้นเวลาเราพิมพ์เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังในการจะไปโดนปุ่มนี้ แล้วมันก็จะปิดเครื่องเองค่ะสำหรับสเปคของ Acer Aspire สาม ตัวนี้ที่เขาส่งมาให้เรารีวิวนะคะ ตัว ซี พี ยู เนี่ยก็เป็น Ryzen ห้า สามห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะคะ แรม แปด กิก แล้วก็มีการ์ดจอ on board ที่เป็น Radeon Vega แปด เนาะ ส่วนตัว Hard Drive เนี่ยก็เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Windows สิบ ลิขสิทธิ์ของแท้ด้วยค่ะ ร่ายสเปคมาขนาดนี้นะคะ ไม่มีผล test ก็คงไม่ได้นะคะ ผล test ของตัวนี้นะ พี ซี Mark สิบ ก็จะมีผลรวมอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ตัวที่เป็น Essential เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบสอง ก็คือการเปิดเข้าแอป หรือว่า Video Conference เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ ส่วน Productivity นะคะ ผลรวมออกมาได้ ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกเป็น Worksheet เป็นการเขียนต่างๆนะคะ แล้วส่วนที่เป็น Digital Creation เนี่ยก็ทำออกมาได้ สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็ถือว่าออกมาได้ดีนะสำหรับผล test สาม ดี Mark นะคะ ก็ Fire Strike เนี่ยออกมาที่ หนึ่งพันหก ร้อยสิบสี่ นะคะ ส่วนที่เป็น Night Raid เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง ก็สรุปก็คือสามารถเล่นเกมเบาๆได้ พับ จี Lite หรืออะไรเงี้ยก็เล่นออกมาได้สบายๆเลยค่ะสำหรับผล test ของ Geekbench ไฟว์ นะคะ Single Core อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเก้า ส่วน Multi Core อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ค่ะ และที่เราไม่ test ไม่ได้นะคะ test กันทุกเทปของเราคือ Crystal Disk Mark นะ Sequential Read อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ Sequential Write อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ การทดสอบสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เราจะ run ยาวๆสำหรับเครื่อง Aspire สาม ตัวนี้นะคะ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งแล้วก็ดู YouTube ไปเรื่อยๆจนแบตหมดนะคะ โดยเปิดหน้าจอที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันว่า Aspire ตัวนี้จะบริโภคพลังงานเท่าไหร่นะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราจะเอามา compare ทั้งหมดไม่ได้นะคะ เพราะโดยปกติแล้วคนเราก็จะเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงนะคะ ในเวลาเดียวกัน ตัวนี้ก็เอาไว้ดูสนุกๆ ดูซิว่ามันจะอึดขนาดไหน มาดูกันเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นที่ได้ cashback คืน หนึ่งพัน บาทของ Acer นะคะ ทำยังไงเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ วิธีการนะคะก็จะขึ้นให้ตรงข้างล่างที่เป็น description นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะทำเองนะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ Acer Thailand นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปในช่อง Message นะคะ แล้วบอกว่าลงทะเบียนสินค้า แล้วก็จะมีข้อความขึ้นให้ แล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนนะคะ โดยการล็อกอิน ไอ ดี Acer หรือว่าจะเป็น Account Facebook Google หรือ Twitter เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบนะคะ แล้วก็กดปุ่มยืนยัน ทาง Acer เนี่ยก็จะส่งข้อความตอบรับมาภายใน ห้า วันทำการ แค่นี้เราก็จะได้ cashback คืนจาก Acer แล้วค่ะ และแน่นอนนะคะว่าไม่ใช่แค่ Aspire สาม รุ่นเดียวที่เข้าโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นก็จะมีอีกเยอะมากมาย เดี๋ยวฝ้ายจะลงมาให้ที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับการ work at home แบบนี้นะคะ อยู่บ้านส่งงานทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ตามงานทาง ไลน์ หรือคุยกับเจ้านายผ่านช่องทางสื่อสารตัวกลางแบบนี้ฝ้ายว่าปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีก อย่าลืมติดตามนะคะ